ที่แก่เฒ่าวัยชรา มาลีเผาถ่าน มาลัยอยู่ร้านขายยา สี่สาวเจ้าเป็นกำพร้า บิดาถูกรถชนตาย เอ็นดูชบายเหงื่อใครไหลซึม ต้องใส่รถเข็น เช้าเย็นเข็นน้ำขายไป สีเปรเย็บผ้า อยู่หน้าร้านพี่มาลัย โทแม่ช่างมีโชคร้าย ต้องตายด้วยโรคมะเร็ง กรรมตามทัน ลุงเก่าเผาถ่านมาลี ต้องกลายเป็นที่ เผาผีศพแม่ตัวเอง มาลายเสียใจ อย่าไม่ต้านได้มะเร็ง เจ็บใจเสียใจตัวเอง สุดเซ็งสุดแสนเสียใจ เย็บผ้าคลุมร่างพรางกายของแม่ โธ่เอ๋ยสีแพร สิ้นแม่เหมือนสิ้นร่มใส รถใสเข็นน้ำต้องนำศพแม่ใส่ไป เวรกรรมของเจ้าชบาย มาลายมาลีสีแพร เย็บผ้าคลุมร่างพรางกายของแม่ โธ่เอ๋ยสีแพร สิ้นแม่เหมือนสิ้นร่มใส รถใสเข็นน้ำ ต้องนำศพแม่เข็นไป เวรกรรมของเจ้า ชบาย มาลายมาลีสี แพร
แล้วพอตกคำนี่ดาวสว่างดำค้างย้อยมันปลายปล่อยนี่ปล่อยฟอง ลงเป็นละอองนะ ประกาศการบานแบงรับแสงดาวรอนุ่มสาวสดชื่น นี่ก็รื่นเริงรม เชียนมาสะดุดีกันด้วยเสียงพี่น้องนะสำเนียงนั่งก็ประคุณพี่น้องมานั่ง นี่กวางสิ้นพวกลาปินผม เชดบริการเลอตันยูคู่สังคมปลุกนิยมควังไว้ ในใจชน หากไม่จังแล้วควังไม่จัดตัดเอาเหตุสุรเชษคว้าข้อกิจควรค่า เพื่อศึกษาสน สิ่งเปลี่ยนปิดกิจเสื้อว่าธรรมดาคนถึงเลอล้นเลิศปลาด ยอมจะพลาดเพลง แม้แต่เจ้าสุริยะแห่งจักราศีก็ยังมีเมฆมิด พี่น้องเข้ามาปิดบังแสง เราไทยนานี่แต่ระวังก็ยังแหวงอันลักแลงนั่งตะลุง นี่เฉดเกิดจากทุ่งนา อ้อภูมิลำเนาเราเข้าบังไกล อำเภอหัวไซนี่เป็นเทินทุ่ง แล้วภูมิลำเนาเขาบังไกลอำเภอหัวไทรเป็นเถินทุ่งเดือจับจูงวัวไฟ นี่จนมาได้ศึกษา เมื่อสนศิลปินศาสตร์ขาดปัญญาเลือดเจ้านาไกลจากสี ปานากวีวัน เมื่อยามว่างสร้างภาพพจน์มาเป็นบทนั่งเพราะความลังรักควังจิต นี่ที่เคยคิดไขว้ฝัน ฝึกฝนกว่ากรากต้านการประพันธ์เอาความควันมาเป็นแนวทาง เริ่มมาสร้างลีลา สิ่งลื่นรมเรียนแบบแอบโชว์ปลาตำบทบาทบรรพชน ที่เชดได้คนกว่า จนความควันมาเป็นจริงสิ่งเนื้อบามาเป็นนักธุรกิจบันเทิง เดี๋ยวนี้ชายเชิงเชา โอ้ชัยชาติเสื้อแต่เชื่อสิ้นนี่ละบินซา โอราบินซา ใจชาติเสื้อแต่เชื่อสิ้นใหญ่ระบินซาทำบทบาทไปตามแนว นี่กระเถือกแถวเต้า เพราะเมืองใต้ฝ่ายก่อนนครเราภูมิลำเนาสกุลเจตนัง มีมาดังเดิม คราวตาปานบอดยอดกวีไม่มีเนตรชนตัวเขตหรือชา กันทรงเส ด้านเมธีตาทำก็แต่งเติมดีกว่าเดิมดีกว่านั้น ยุคตาในครั้งก่อน เฉียดเป็นล้านพยายามตามศึกษาด้านเมธาที่ตาทำ ควาวมาปล้ำไม่ต่อต่อ ด้วยนิสัยมาสนศิลปินกลอนอดตานอนตั้งหน้า โอ้เลอเฉดกราบยิ่งชายที่รอชม โอ้เลอเช ญติดตามนิยาย ครับสวัสดีครับพี่น้องบรรดาท่านผู้อุปการะ ทุกท่าน กระผม หนังสุรเชษฐ์ บันเทิงศิลป์ และชาวนารู้สึกเป็นเกียรติที่มีโอกาสมาร่วมกิจกรรม ในการแสดงระบบคอนเสิร์ต ที่มีแสงสี ระบบสเตอริโอสมบูรณ์แบบ ดังที่ปรากฏอยู่หน้า พี่น้องท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่าน ซึ่งศูนย์ส่งเสริม อนุรักษ์ศิลปะเพลงพื้นเมืองภาคใต้ ห้างเทปมิวสิกโดยคุณอนุชิตอมรพันธ์ สกุลพันธ์ แล้วก็โกจองนะครับเป็นผู้จัดให้มีขึ้น แล้วก็ผู้สนับสนุน ใน รายการนี้ ก็คือการ สนับสนุนของคุณ น้องและคุณเบี้ยว ซึ่งเป็นผู้ที่มีเจ้าระบบเสียง โปรซาวสวิตนะครับซึ่งเป็นผู้ฝ่ายเทคนิค ดำเนิน ในระบบแสงเสียง คุณสมพรรักหวานคุณเปียกเมืองพระฝ่ายประชาสัมพันธ์ ร้านเมสไซร้านโฮมทาวฝ่ายศิลป์ แล้วก็ฝ่ายเวทีก็คงจะขอบพระคุณ ร้านโชว์อมรพันธ์ นะครับได้เอื้อเฟื้อสถานที่ พี่น้องที่เคารพครับ สิ่งที่ผมกล่าว บอกกับบรรดาพี่น้องท่านผู้มีเกียรติ นั่นคือสิ่งที่บรรดาในเกิด ระบบคอนเสิร์ตหนังตะลุงภาคใต้ ซึ่งเป็นนิมิตหมายใหม่ในวงการศิลปินหนังตะลุง พี่น้องที่เคารพครับ กระผมเองอยู่กับฝ่ายบันเทิงศิลปินมาตลอด กระผมไม่เคยคาดฝันว่าหนังตะลุงจะก้าวเข้ามาสู่ยุคใหม่ แน่นอนครับท่านผู้ที่ได้หวังดีมองถึงคุณค่า ของศิลปะ หรือศิลปิน ซึ่งเป็น มรดกอันล้ำค่าของคนเราชาวเผ่าภาคใต้ ผมนึกว่าอย่างน้อยๆวิญญาณของศิลปินผู้ได้ล่วงลับ ท่านคงได้รับทราบ ว่าคนรุ่นหลังไม่ได้ทอดทิ้ง วรรณกรรมของบรรพชนที่ได้สร้างสมกันเอาไว้ อย่างไรก็ตามพี่น้องที่เคารพ กระผมผู้แสดงมีความ รู้สึกว่าอย่างน้อยๆพี่น้องมานั่งดูหนังตะลุง ท่านส่วนหนึ่งเป็นผู้ที่อนุรักษ์ ความเป็นภาคใต้ เพราะนั้นอย่างไรก็ตามถ้ามีความผิดพลาดผมใคร่ทำความเข้าใจบรรดาพี่น้องท่านผู้มีเกียรติผู้มาชมเพราะผมรู้ว่าท่านมากันหลายระบบ มากันหลายความต้องการมากันหลายความประสงค์ พี่น้องผู้เฒ่าผู้แก่ก็มาชมนิยาย ส่วนหนึ่งก็มาฟังกาบกลอน ส่วนหนึ่งก็มาฟังการเจรจาวิพากษ์เรื่องบ้านเมืองส่วนหนึ่งก็มาฟังการตลกโปกฮาฟังเสียงเพลง เพราะแน่นอนครับท่านพี่น้องมากันหลายความประสงค์กระผมผู้แสดงจึงพยายามหยิบยื่น สิ่งเหล่านี้กับพี่น้องตามความสามารถ ที่จะทำกันได้ เพราะนั้นก่อนอื่นใครทำความเข้าใจว่ากับผมมาแสดงหนังตะลุงมาหามิตรครับท่านไม่ได้มาหาศัตรู และแสดงหนังตะลุงทุกครั้งกราบเรียนพี่น้องท่านผู้ชมเสมอว่าไม่เจตนาที่จะมาปล้นศีลธรรม จะไม่ละเมิดก้าวก่ายสิทธิเสรีภาพส่วนบุคคล กระผมประกาศอุดมการณ์ไว้เสมอว่าจะไม่ขอเป็นศัตรูกับตัวบุคคลเป็นอันขาดแต่จะขอเป็นศัตรูกับความชั่วร้ายทุกรูปแบบ ครับนั่นคือ ความประสงค์นั่นคืออุดมการณ์นั่นคือนโยบาย ครับฉากแรกของนิยายครับท่าน นำพี่น้องมาพบกันนครนครหนึ่งหรือเมืองเมืองหนึ่ง เมืองนี้ คือเมืองเกตโกลาประเทศ เจ้าเมืองผู้ครองเมืองคือองค์กษัตริย์ราเมศ และพระนางเจ้าปัทมาราชินี พระองค์ได้มีราชธิดาสาวหนึ่งพระองค์ครับ ทรงพระนามว่าเจ้าหญิงพวงปกา ก็นับตั้งแต่เจ้าหญิงพวงปกาเจริญวัยขึ้นมาละ ความสวยความสาวของแม่นาง กลับกลายเป็นปัญหาในนครเกตโกลา ก็เนื่องจากแต่ละวันได้มีบรรดาทูตานุทูตได้นำราชสารจากหัวเมืองต่างๆ เพื่อต้องการมีความประสงค์มาสู่ขอแม่นาง ให้เป็นคู่ครองอภิเษกสมรส องค์ราชกษัตริย์ราเมศท่านไม่สบายพระทัยยิ่งนักเนื่องจากมีหลายหัวเมืองต่างๆมากมาย พระองค์จะมีความคิดในการ ประสานรอยร้าว ที่มันเกิดขึ้นในนครเกตโกลายังไงพี่น้องที่เคารพครับติดตามหาความเข้าใจ จากนิยาย ดอกฟ้าละอองดินครับผม โอ้เราเชจะเสนอเรื่อง นาเบื้องบรม นานี้ปฐมเม